อืมแต่ถ้าเองใส่ตะกร้อมองอ่ะมัน
มีถ้ามีเงินหมุนเวียนหนึ่งแสนบาท
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาก้อยเห็ดขอนเลย แข็งๆเลยเลยแต่ว่า เมนูนี้ทำเหมือนไอ้นี่เลยลาบลาบเรียกว่าลาบพูดผิดว่าก้อย แช่ไว้สามชั่วโมงครับ เพราะว่ามันเป็นเห็ดแก่นะ เราจะแช่ให้เห็ดเขานิ่มสามชั่วโมงแต่ว่าเมนูนี้หากินยากครับ อร่อยมากครับ ผมมาแล้วเรา ขโมยพริกเขาแหละวันนี้นี่ มา ใกล้ ทุ่งนาซอยตันโอ้ทางนู้นได้ปลาด้วยดู ดู
โชว์ป้าหน่อย
โอ้โห ไม่ต้องสูบแล้วโม่ปลาดุกเองนะ ครับ วันนี้ก็เป็น เห็ดขอนเห็ดขอนไม้นะครับ ก็ตั้งแต่ต้นคลิปผมแช่ไว้ประมาณสองวัน เพราะว่ามันเหนียวนะครับ อันเนี้ยคือเขากำลังบานแล้วอันเนี้ยวันนี้เราจะมาก้อยเห็ดขอนกินกันครับ ไป
ไม่ใช่สงสารสิ มันตกตรงนี้ตรงนั้นเหรอ เดินตกอยากนะเอ็งปล่อยสายไว้เด็ก พอ
มาเลยครับ ซอยเห็ดขอน มีดไม้ด้วย โอ้
เนื้อมันไม่เหนียว อืมแต่ถ้าเองใส่ตะกร้อมองอ่ะมันจะไม่บาดเจ็บหรือถ้าเราไม่กินเราก็ใส่เยอะ
ครับผมก็เป็นอันอันนี้ หั่นหอม หอมผักชีแล้วก็นี่ หอมกระเทียมพริก อันนี้ก็เป็นเห็ดขอนที่เราหั่นนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะไปคั่วก่อนนะครับ คั่วด้วยน้ำมัน โอเคครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คั่วพอหอมมาไป
เขายังไม่ได้กินเขาทำยาอยู่
พริกผงพริกผง
รู้ได้ไงไปดูแก้วก่อน
อืม ผงนัว
พี่บอยหมดยัง
ยัง
ยัง
อืม
ฮะ ตังอังบอกนู่นอยู่ฝั่งนั้นมีสองอัน
น้ำปลานิดนึง
นี่ตังอังอยู่บนเตาแก๊สนี่ฝั่งนี้นี่ห้องครัวค่ะอยู่ที่ห้องครัว
รอยมันจะมันแบบ
อยู่บนเตาแก๊ส
เล่นโทรศัพท์แบบ
เพราะเองไม่ได้ไปไหนบอกวันนี้น่ะ
มาวะ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอ
ก็ตื่นมาใช่ไหม
ชิมก่อน
ไม่มีนัดบอก
นี่แต่นัดทางนี้ก่อนไง
อ๋อ
ไหนไอ้นัดใครนัดเย็น
อันนั้นมันมานัดเย็นแล้ว
มะนาวมะนาว
บ่ายโมง
บอกมาแสดงนะ
มันมาหลังแล้วเลยบอกว่าเออมาทางนี้ก่อนแล้ว
มาแสดงนะ
ระวังคุยถึงบุคคลที่สามเกมเด้อเนี่ย ก๊อป คลิปเร็วๆอย่าคุยถึงอย่าคุยถึงนายกเด้อ <coughs> ไม่เจ้าของช่องจะเกม
ไม่แจกเงินได้หนึ่งหมื่น
มา
เขาแจกไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาที่ใส่ข้าวคั่วยังวะยังนี่
แจกจริงบ่
ยัง
คืออะไรวะคืออะไรดีนะ
อืม มาครับ
คืออะไรดีวะได้อยากแจก
ได้บ่โจไม่ได้เห็นเขา
แซ่บ
เออ
ว่าไม่ได้
ไม่มีบัตรคนจนไม่ได้
บัตรคนจนได้
ไม่ได้บอก
เออ ไม่ได้
มา
มีถ้ามีเงินหมุนเวียนหนึ่งแสนบาท ภายในหนึ่งปี
อนุญาตใช้มือนะครับ
ที่เรากินปลา
มันซื้อเบ็ดมาใหม่แล้วเด้อ
บอก
มีเบ็ดสี่อันนั้น
บอก
มันบอกว่าเบ็ดหาย
อร่อยครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนลองทำกินดูนะครับอร่อย
อ๋อมีวิธี